ใจเย็นเนาะ
เขาถ่ายภาพ
ไอ้
ลม ในเดนมาร์กก็ไม่ช็อกโกแลต เร็วมากเลยตอนนี้ ใช่ครับ ไปจบ
ครับถ้าเผื่อทางกสทช.ไม่กรุณาเพราะเป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่า ทางกสทช.ได้ออกคำสั่งทางปกครองไปแจ้งโครงข่ายแล้วนะครับว่าจอดำตั้งแต่วันที่ 27 28 29 30 อะไรก็ไปเป็นต้นไปนะครับ ถ้าท่านไม่กรุณา ผ่อนปลนให้ตรงนี้ครับคนดูก็จะดูไม่ได้เมื่อคนดูไม่ได้นะครับเจ้าของสินค้าก็ได้ถามว่าคนดูไม่ได้ทำไงเราก็บอกว่าถ้าคนดูไม่ได้เราก็ลดให้เพราะฉะนั้นก็รายได้เราก็จะหาย ครับรายได้หายกำไรก็จะหายครับเราของที่ปรึกษากฎหมายครับ
มีนัดเจรจาเพิ่มเติมหลังจากนี้
ก็อย่างที่เรียนเมื่อกี้ครับว่าต้องให้เวลากสทช.ท่าน
สิ้นเดือนนี้เนี่ยคุณมีทางเลือก2ทางคือคุณออกคู่ขนานในช่องดิจิทัลหรือมาขอใบอนุญาตเป็นทีวีดาวเทียมหน้าที่เรามีแค่นี้ที่เหลือช่อง3ต้องตัดสินใจว่าเขาจะมาทางไหนถ้าเขาไม่ออกคู่ขนานก็มาขอใบอนุญาตเป็นทีวีดาวเทียมจบค่ะ เรามีมาตรการให้คุณเลือก2ทางเพราะฉะนั้นคุณต้องไปเลือกมาเพราะฉะนั้นคุณต้องเป็นคนแสดงเจตจำนงว่าคุณจะเลือกทางไหนไม่ใช่เราเป็นคนที่จะไป เสนอหมายถึงว่าไปบังคับคุณมันไม่ใช่อย่างนั้นคุณก็เลือกมาคุณมีสิทธิ์ยื่นจดหมายมา2แบบคือ1ขอออกคู่ขนาน2ขอใบอนุญาตทีวีดาวเทียมเรามีหน้าที่รับพิจารณา แต่วันนี้คู่ขนานในช่อง 33 HD หรือ 43 หรือว่า2มาขอใบอนุญาตเป็นทีวีดาวเทียมเคเบิล สิ่งที่คนจะต้องทำเนี่ยคือตัวช่อง3เองต้องเป็นคนมายื่นนะคะแล้วยื่นมาเราเป็นคนพิจารณามีอยู่2ทางเลือกหน้าที่กสทช.ที่เชิญมาวันนี้คุณมาแจ้งเขาว่าคุณมี2ทางเลือกคุณจะต้องเลือกและถ้าสุดท้ายช่อง3ไม่เลือกขอให้ประชาชนเข้าใจด้วยว่าอันนั้นเป็นสิทธิของผู้ประกอบการที่เขาไม่ประสงค์จะประกอบกิจการตามกติกาไม่ใช่ว่ากสทช.ไม่ให้นะคะเขาต้องเป็นคนมาเลือกเองว่าเสนอเองว่าเขาจะเลือกทาง1หรือว่าทาง2ไม่ให้แต่ว่าคนที่จะต้องแสดงเจตจำนงด้วยเนี่ยก็ต้องเป็นผู้ประกอบการถ้าผู้ประกอบการไม่แสดงเจตจำนงอยู่ๆ regulator บอกว่าเอาให้คุณไปออกนั่นออกนี่มันสมควร
ประชาชนก็ไม่ได้รับประโยชน์นะครับจาก การดำเนินงานของกสท.ก็ดีต่อกระบวนการเปลี่ยนผ่านไปสู่ระบบดิจิทัลนะครับแล้วก็การบังคับใช้กฎหมายนะครับทุกภาคส่วนควรที่จะได้รับความเป็นธรรมแล้วก็ได้รับการดูแลอย่างเท่าเทียมกันนะครับ